อ่ะลุกอ่ะล้มลุกลุกลุก อ่ะตึงอ่ะลุกค่ะ อ่ะลุกค่ะลูกอ่ะลุกไม่นอนค่ะลูก อ่ะลุกลูก อ่ะลุกค่ะสิคะลูกไอ้อ้วนลุก อ่ะอ้วนอ้วน เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย โอ้ยเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย นั่งลูก ไม่เอานั่งลูกนั่ง โอ้ยไม่ได้ อ่ะลุกลุกไม่เอาไม่เอาไม่นั่งแล้วเหนื่อย อ้วนไม่เอานั่งลูกเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนั่งลูกเดี๋ยวเหนื่อยอ้วนนั่งเดี๋ยวเหนื่อยลูกคะ อ้วนไม่เอาลูกไม่เอา อ้วนเดี๋ยวเหนื่อย เดี๋ยวเหนื่อยไม่ให้ลุกละ เฮ้ยตัวแสบของแม่รักแม่ไหมรักไหม พรุ่งนี้สู้นะ ห้ามหลับยาวต้องตื่นนะโอเคอะ <laughs> พอแล้วสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ตุ๊ตา ยิ้มหวานด้วยค่ะตุ๊ตา เก่งมาก เก่งจริงๆ อ่ะดูนะคะน้องกอหญ้าจะนั่งให้ เอฟ ซี ให้พ่อพ่อแม่ดูนะคะอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสาม ตึ้งแล้วอ่ะสามแล้วทำไงลูกอย่าให้แม่หน้าแตกสิลูกยิ้มหวานตึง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 พี่ตุงพี่ตาพี่ตาปึ้ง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 นอนเลยค่ะพรุ่งนี้ต้องไปโรงพยาบาลนะคะนอนเลยค่ะอ่ะนอนเลยค่ะหงายท้องค่ะตึงไอ้ลูก อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามตึงอ่ะลุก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 อ่าตุ๊กตาลงลุกมาแล้วค่ะอ่ะพ่อพ่อแม่ดูค่ะอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสาม สามแล้วไงลูกตึงกันเลยหนูเดี๋ยวแม่หน้าแตกแล้วแล้วแล้ว แล้วตึงตึงกันหนึ่งสองสาม อ่ะลืม อ่ะแม่แม่อยู่นี่แม่อ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสาม อ่ะตึงตึงเร็วอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามตึงกันเลยอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามเด้อ อ่ะหนึ่งอ่ะแปด อ่ะตึงอ่ะลุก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 อ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะแล้ว อ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสาม อ่ะ เอาเร็ว หนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะตุ้ยมุ้ย อ่ะหนึ่งอ่ะพ่อพ่อแม่ดูนะคะดูน้องกอหญ้าอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะ รักหนูจังเลย ทำไงลูก เก่งแล้วลูกเก่งแล้วเลย หนูก็ตกใจลุกขึ้นมาอย่างเงี้ย อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะดู
เขาแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะเกตี
กำลังใจเขาดีไงคะ
น้ำโมอ่ะฮึบฮึบ
เออเอาเอาเอา อ้วนไปบ้ายอลูก เนี่ยหนูนั่งเงี้ยอยู่ดีหนูก็นั่งแล้วหนูเอ๊ะหนูคิดไปเองว่าหนูกำลังรถก็ไม่ได้เคลื่อนออกไปที่พี่ลงกินข้าว
แข็งแรง
ใช่พับหน้ามาหาหนูลงเฮ้ยหนูตกใจแล้วหัวเราะหนูใหญ่เลย
มา
สงสารเขาแบบเข้ารอ
ไม่เฉิน
อย่าไปบ้ายอตามแม่เจี๊ยบ กับแม่ฟ้า
อะดิงดิงดิง
ไม่เอาลูก ลูกเชื่อพ่อ
มันบ้าหยอลูก อ่ะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกลุกขึ้นมา
หนูลูกจ๋า
อ่ะเร็วเร็ว
ลูกอย่าบ้ายอตามแม่ฟ้า
หนูหาแม่
กับแม่มดเจี๊ยบไม่เอา
เร็วแม่มดเจี๊ยบมันมาเร็วเร็วเอาขึ้นมา
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะไม่
อ่ะสองอ่ะสามอ่ะฮึบ อ่ะหนึ่งเร็ว
ลูกจ๋ากอหญ้าไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วนอนลูก
เออ ยังไงลูก
พ่อมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อนวดให้
หน่อยลูก
เดี๋ยวพ่อนวดให้
ลุกมาอ้วนอ้วนตาลุกมาอีกทีนึงโชว์พ่อเร็ว
เดี๋ยวพ่อนวดให้นะเดี๋ยวพ่อนวดให้ ลูก
อ้วนลุกขึ้นมาเร็วอ้วน
ไม่ต้อง
อ่ะฮึบฮึบฮึบอ่ะเหมือนแบบพยายาม
โอ้ยลูกพ่อหัวใจจะวาย
อ่ะลึกแล้วอ่ะลึกแล้ว คอไม่อ่อนแล้ว
สองสามอ่ะฮึบฮึบฮึบ
พ่อหัวใจจะวายลูกไม่เอาลูก
หนูลุกขึ้นมาแล้ว
ก็ย่าไม่ไม่ต้องตามแม่เขา
อ้วน ลุก
ก็ย่าเชื่อพ่อ
อ่ะลุกมาอ้วนลุกมาอ้วนเร็วอ้วนลุกลุกหาแม่เร็วแม่อยู่นี่หนู หนู
ไม่ต้องลุกลุกนอนลูกนะ
แม่อยู่นี่อ้วนเร็วฮึบอ่ะฮึ
หนู
บอ่ะฮึบ
พ่อรักหนู
ใครดีอะไรเงี้ย
อ่ะเร็วหนู พ่ออะไรก็ไม่กล้าอ้วนแม่อยู่นี่
ขัดใจพ่อหน่อยเร็ว
อ่ะเร็วสิ
ขัดใจพ่อจ๋าหน่อยเร็ว
อ่ะแม่นอนแล้วนะแม่นอนเอามองหน้าพ่อ
พ่ออยู่นี่
อ่ะลุกมาลุกมาลุกมาลุกแล้ว
ลูกนอนลูกนอนลูกนอน
มาแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่วันอ่ะตื้อปื๊บปื๊บวันตาปิ๊บตาปิ๊บตา
หมดแรง
แบตหมด
จ๋าพ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่ลูก
แบตหมด
อ๋ออ๋อ
อ่ะลุกแล้ว เร็วพ่อไม่อยู่แล้วเร็วเร็วพ่อนอนแล้วอ่ะ
ชอบอยากเล่นอยากเล่น
อ่ะลุกมาหาแม่มาหนู หนูหนูลุกได้สิลูกมา ตูจ้าแข็งแรงวันนี้แบบคึกมากอ่ะ
เขาแข็งแรงมากเลย
เอ๊ะดึกหนูลุกได้สิหนูต้องลุกได้แล้วมาหาแม่มาลูกอ่ะจ๋า จ๋า อ่ะเร็วกิ้งมาลูก มาเร็วหนู พ่อกลัวไปหมดเลยอ่ะเอานะ แตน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 โอ้ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นมาให้แม่แม่ดูอ่ะลุกขึ้นมา อ่าอ่ะไอ้ไอ้ อ่ะลุกขึ้นไปไปไปเร็วเร็วลุกกับแม่เร็วเร็วไปเที่ยวละลุกลุก ลุกจ๋าลุกเลยเร็ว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 อ่ะลุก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 อ่ะตัวหมดอ่ะตัวหมดอ่ะตวนตวนตัว อ่ะกดอีกกดอีกอุ้ยเก่งอ่ะอ่ะเก่งเก่งเก่ง หนูเก่งจังเลยไหมหนูก็จะปกติได้แล้วเห็นไหมอ่ะตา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  เต้นอุ้ยเก่งลูก
จากไหนแล้วเข็นจากไหนคะ
จากแม่วันแม่วันส่งมาให้ใช่ไหมคะนี่มีแม่วันส่งมาให้เดี๋ยวตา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  ตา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 
โอ้นั่งพอดีเลยห้อยขา
ตาตาตาอ่ะเร็ว
เขาปรับได้สามระดับนั่นน่ะ
จริงไหม
เออแต่ย่าปรับให้ระดับเดียวเพราะรู้ว่าขาน้องไม่ถึง
เพราะขาลอย
ดีขาลอยดีมันไม่ไม่ต้องห่วงขาเขาไงตอนเวลาคุณหมอเข็นน่ะ
อ๋อ
เราไม่ต้องห่วงขาเขา
ตาตา
เนี่ยอ่า
ตา ตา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 
อ่า
อันหนูคอยจิ้มแหละหนูคอยจิ้มด้วยแหละหนูคอยจิ้มเนี่ยแม่บอกให้จิ้มอ่ะอ่าจิ้มจิ้มอ่ะอ่ะหนูจิ้มเนี้ย
ดีเลยนะคะเราปรับระดับนี้คือเขาโอเคนะเพราะขาเขาไม่ต้องไม่ต้องห่วงขาเขาเวลาเราเข็นไง
สีแดงสีเขียวเออ ค่ะ ตุ๊กค่ะ อ่ะหมุนหมุนอ่ะตึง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 อ่ะตึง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 
ดีเลย จากคุณวันใช่ไหมคะ
จากคุณวันอ่ะตกเลยตึง ตึงอ่ะตึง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  ตึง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 ขอบคุณค่ะ
เอาเอา เอาเลยเอาหยิบหยิบถ้วยครอบเลย เดี๋ยวข้าวแห้ง
ตึงตึงอ่ะกดนี่
เอาอะไรมา
ตึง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 
อ๋อข้าวเหนียวเหรอนั่นข้าวเหนียวเหรอ
ข้าวเหนียว
ตึง
ครอบเลย
ตึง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 ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวข้าวเหนียวจะแห้งคว่ำไปก่อน
ตึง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 
พาแม่ลูกอ่อนกินข้าวบ้างนะคะ เลี้ยงลูกจนไม่มีเวลากินข้าวเลย
โซมสุดๆอะตึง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  ตึงตึง หลับไม่ได้เลยนะ
มองมองขาข้างล่างเลย มองขาข้างล่างเลยกำลังดีเลย เราไม่
เมื่อกี้หมดเกี้ยว
เพราะเราไม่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 ต้องห่วงขาเขา
ตัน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  ตัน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  ตันตันตันอ่ะหนูกดเองหนูกดเองนี่หนูกดเองแตะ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 อ่ะแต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 ะถ้าแม่กดไม่เป็นแล้วหนูกดไงคะกดไงคะเอ๊ะแม่กดไม่เป็นแล้วน้องกดได้ไหมอันนี้ลูก ไหนน้องกดได้ไหมคะลูกอ่ะน้องลองกดสิคะ ไหนน้องกดยังไงคะลูกอ่ะอ่ะอ่ะแม่สอนนะคะอ่ะกดอ่ะแต่เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ทำอะไรอ่ะอ่ะ
<laughs>
เก่งเก่งจังเลยเอากดอีกกดอีกเอากดอีกลูกน้องกดเองกดเองอีกสิลูก ปลาอ่ะหนูกดเองหนูกดเองอ่ะน้องกดเองอีกลูกกดเองอ่ะเต้อ่ะเต้เต้เต้ เก่งเก่งเต้งเต้งเต้งเก่งเก่งเก่งลูกอ่ะน้องกดเองอีกเต้ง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 